ครับ เดี๋ยวคุณชอบนะครับ
เป็นข้างใดข้างหน้า
เปลี่ยนนะ
บ่เข้าใจ
เนี่ย เปลี่ยนช่อย
ต้องถ่ายตอนมันนอนแล้วนะสามตัว
เปลี่ยนช่อยนะ ปีใหม่แล้ว โอ้เชือกฟางด้วย
ก็ซื้อข่อยบ่เสียเนี่ยใส่ชุดเก่าเลยนี่
ถ้าสวยกว่าก็ต้องเอาตัวที่สวยนะ
เอาไว้ให้
ที่มีตัวที่สวยนะ
นี่มันไว้ปูอันทิ้งช่วงเก็บไปเลื่อนหมุนบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนนะทีละไปซื้อใหม่เลยพากันมากินขนมแมว กินด้วยกัน ของแพง
มาแก่ทางนี้ทางลูกหลาน
ครับจะเอาตัวนี้นะสวยนะเนี่ยครับใช่ไหม
นี่มันที่มันทำคิวกูเนี่ย
อุ้ยสีสวย
มันต้องรุ่นใหญ่ๆนะ
แมวสวยก็ต้องคู่กับตัวสวยๆนะยืดได้ยืดได้
อุ้ยน่ารักค่ะ
โอ้ย อ้ำ
โอ้ยน่ารักขอถ่ายรูปหน่อยชี
อันนั้นรักไหมเนี่ย
เป่าเอาไว้
ยืดได้มันไม่รัดอะขุมทรัพย์
ไอตัวพวกนั้นเลยสะโมหายมันบอก
เอาได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้มันมีเหลืออันเดียวอะกลุ่ม
ว่ามันสิหัดคอมันอยู่วะนะมันหัดคอมันอยู่วะ
มันเป็นยืดไงเป็นแบบ
อ๋อ
สปริงไง เนี่ย ได้หรอไม่ตายหรอก
ที่ใดอะนะ
ยังอยู่รอด
พอตายที่อึดอัดมันเนาะโอ้ยอย่าหัดคอ
อะวันนี้มาถุงเงิน
เอาเจ็บเจ็บไปดี
น่ารักว่ะ
อะถุงเงินเนี่ยอันนี้
ได้กะ
เออ มันกับบอันนี้เนาะ มันกับบอกคัดขืนมาประเทศ
มาเนี่ยเป็นกระดิ่งใหม่
ถ่ายรูป
เดะถุงเดะเดะเดะถุงก็สิใส่ถุงได้บัดนี้พอได้เลย
อ่าทำไมหล่อจังเลยอะหืทำไมคุมทรัพย์หล่อจังเลยอะหื
เสื้ออะไร
อ้าวทำไมมันถอดยากจัง
แมวแมวบ่เห็นสร้อยคอเลย
คุมทรัพย์ง่ายๆเลยแหละไอ้คุม
มันบ่มากได้ไงมันหน้ามุ้ยเนี่ย
ไอ้ไม่ได้นะ ต้องโพสต์
แมว
บังคับมันอีกเนาะ
โมเห็นแมวแมว
คุณชับคุณชับไม่สนใจหรอก
แมว
คุณชับเบื่อ มีอายุอะไรก็ด้วยใส่ให้เขามันนะ
โอ้จักโตคือหลายแท้
รับเปล่าดูดิ
อย่าเกะเอาอย่างเงี้ยให้ปั้นไว้ให้น้องเลยเด้อ ไม่จะเอาเลยมั้ย
คอใหญ่ไปเปล่าตอนนั้นยังคอเล็กอยู่แล้ว
เฮ้ย ตัวนี้น่ารักสร้อยคอมันอะเอามานอน
เอาใส่ดาวบอกทำหน่อย
ก็นี่ไม่เอาอันนี้ให้ดิ
ใส่เต็มที่เลยนะ
อ้าวเมื่อให้ลูกให้ผัวใส่ให้ลูกให้เต้าบักทับบักทิวไปบ่ได้ดอก.